สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะมาแล้วเลขขันน้ำมนต์แม่น้ำหนึ่งคอหวยแห่ตีเลขกันสนั่น เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนกันแล้วตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขจากแม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาซึ่งในงวดนี้แม่น้ำหนึ่งประกาศฟัน9มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ขันน้ำมนต์มาอีกเพราะว่าเคยให้โชคมาแล้วทำให้บรรดาคอหวยแห่ตีเลขกันสนั่น โดยแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ขันน้ำมนต์งวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 เลขรัฐบาลไทยลงในเพจพิรดาบารมีปู่ 519 ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ต่างตีเลขกันไปต่างๆนานาอาทิ เห็นทั้ง 9 ทั้ง 0 ทั้ง 4 บุญนำมา 294 40 ค่ะสาธุสาธุ 9565 5956 400 ขอให้ออก 9440 นะคะสาธุ 59494 เป็นต้น อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ